เป็นคน spicy spicy นะคะเนี่ย เป็นคนแซ่บๆนะเนี่ย
ทุกคนวันนี้พลอยมาหาของกินที่ตลาดเซฟวันโกพลอยบังเอิญเดินไปเจอร้านพี่เก๋ไก่พอดีเลยคือพลอยมายืนดูตั้งแต่ยังไม่มีคนมามุงเยอะขนาดนี้
แล้ว แล้ว โอ้โหแล้วพอพี่เก๋เปิดให้ต่อคิวเท่านั้นแหละพลอยก็รีบวิ่งจูดเข้าไปเลยค่ะทุกคน
แล้วจริงๆพลอยเกือบได้คิวแรกเลยนะเนี่ยแต่พอเห็นเด็กน้อยพลอยก็เลยให้น้องๆก่อน
แล้วพลอยก็ได้กินไข่เจียวพี่เก๋ไก่คิวที่สามเลยนะคะทุกคนก็คือคิวต้นๆเลย
ตอนนี้พี่เก๋ก็เริ่มทำไข่เจียวคิวแรกแล้วนะคะทุกคน
โอ้โหแล้วดูลีลาการตีไข่ของพี่เก๋ดิ
ต่อแถวรอแป๊บเดียวตอนนี้ก็มาถึงคิวพลอยแล้ว
หนูเอาพริกกับหมูสับค่ะ
แล้วแม่พี่เก๋ก็ถามว่าเอาเผ็ดได้ไหมพลอยก็เลยบอกว่าเอาเผ็ดๆไปเลยพลอยเป็นคนชอบกินเผ็ดแล้วก็กินเผ็ดเก่งอยู่แล้วค่ะทุกคนแม่พี่เก๋ตักเครื่องให้พลอยเยอะมากก็ถึงเวลาที่พี่เก๋จะเอาไข่ของพลอยลงไปทอดแล้วแต่พอพี่เก๋เห็นพริกในถ้วยเท่านั้นแหละ
เลย แล้วคน ตอน นี่เนี่ยพี่เก๋เซลพลอยไปหนึ่งที
ตอนนี้ไข่เจียวของพลอยก็ลงไปทอดแล้วค่ะทุกคน
แต่ว่าพี่เก๋ลืมเปิดแก๊ส
แล้วคือตัวจริงพี่เก๋น่ารักมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ไข่เจียวของพลอยก็สุกแล้วคือน่ากินมาก
ตอน เพิ่งจะเคยเห็นพี่